ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่สมุทรปราการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งมอบวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกิน เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินทางมายังด่านกักกันสัตว์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อร่วมพิธีรับมอบวัคซีนโรคลัมปีสกินจากประเทศแอฟริกาใต้โดยมีนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวรายงานพร้อมให้การต้อนรับร่วมกับผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
โรค lumpy skin ในวันนี้พร้อมเวชภัณฑ์และหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่เพื่อช่วยเหลือผู้เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับผลกระทบ ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และท่านรัฐมนตรีช่วยประภัสร์ โพธสุธนก็คืออันที่หนึ่งควบคุมการเคลื่อนย้ายโคกระบือ เพื่อแพร่มา พร้อมตรวจตราลักลอบการเคลื่อนย้ายสัตว์อย่างเข้มงวดเข้มข้น โดยความร่วมมือของหน่วยงานในพื้นที่โดยเฉพาะ
นี้ได้มีโอกาส ได้มาร่วมในพิธีส่งมอบวัคซีนนะครับที่จะนำมาในการใช้ป้องกันโรค lumpy skin ของ ที่เกิดพื้นที่ของการระบาดได้ และในโอกาสถัดไปผมทราบว่าท่านได้ดำเนินการในส่วนของการที่จะสั่งซื้อวัคซีนมาอีก3ผมอยากให้ท่านได้กำชับในส่วนของข้าราชการของเราให้มีความเข้มข้นในการดำเนินการ เพราะถ้าเราสามารถที่จะหยุดในช่วงนี้ได้การระบาด ล็อตแรก 60,000 โดสในวันนี้นะครับก็ได้ให้กรมปศุสัตว์นะครับได้ดำเนินการออกมาตรการระเบียบในการที่จะ กระจายวัคซีนนะครับซึ่ง 60,000 โดสเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะยังไม่เพียงพอหรอกครับแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเท่าที่ทราบก็คือจะให้ในส่วนของพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคนะครับเพื่อเป็นการควบคุมพื้นที่ไม่ให้ขยายวงออกไปนะครับ ส่วนอีก 300,000 โดสที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมีมาตรการในการที่จะกระจายไปให้กับพี่น้อง ประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับเกษตรกรและก็จะเปิดช่องทางในการที่จะ ให้นำเข้าในส่วนของวัคซีนตรงนี้นะครับโดยการประสานไปทางอย.นะครับที่จะให้มีมาตรการที่จะให้เอกชนสามารถที่จะนำเข้าวัคซีนมาใช้ฉีดป้องกันให้กับโคกระบือของแต่ละท่านต่อไปแต่นั่นเป็นอนาคตนะครับซึ่ง เราจะให้กรมปศุสัตว์ดำเนินการในทันทีครับ
มีการสอบสวนโรคไหมครับว่ามันมามีที่มาเป็นยังไงครับ
โรคนี้เป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์ไปสู่สัตว์นะครับ จากรายงานของโลกเนี่ยเกิดขึ้นจากในส่วนของการระบาดจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย กรมปศุสัตว์ถึงได้มีมาตรการในการที่ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับแล้วก็เราก็ไม่มี นโยบายในการอนุมัตินำเข้าณเวลานี้นะครับจนกว่า เราจะสามารถควบคุมโรคตรงนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะเพราะว่าถ้าเราสามารถควบคุมได้ไวแค่ไหนนะครับเราก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจโคกระบือเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ไวแค่นั้นครับ
ตอนนี้มีการแพร่ระบาดที่จังหวัดไหนมากที่สุดครับ
แพร่ระบาดทั้งหมดวันนี้เนี่ยมี 30-40 จังหวัดนะครับแต่ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคกลางบางส่วนนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นโรคใหม่วัคซีนใหม่เราจะมีการทดลองก่อนฉีดหรือว่า คาดหวังผลยังไงบ้างครับ
คือถึงเป็นโรคใหม่ในบ้านเราแต่ว่ามันไม่ได้ใหม่ในโลกนี้นะครับ เป็นวัคซีนที่มีการระบาดอยู่ในต่างประเทศเนี่ยนานแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้แพร่เข้ามาในประเทศไทยเราจึงสามารถที่จะสั่งวัคซีนเข้ามาได้ทันทีนะครับเพียงแต่ว่าการสั่งเนี่ย เงื่อนไขในการสั่งก็จะต้องผ่านกระบวนการตามกฎหมายทุกอย่างเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราซื้อวัคซีนแล้วสามารถเข้ามาใช้ได้เลยนะครับก็ต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายแล้วมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยถึงจะแจกจ่ายไปให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ตอนนี้ยังมีหลายๆคนเข้าใจผิดในเรื่องการบริโภคเนื้อครับอยากให้ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนครับ
ก็ยืนยันได้เลยนะครับว่าลัมปีสกินเนี่ยไม่ติดต่อจากสัตว์ไปสู่คนนะครับ สามารถที่จะ บริโภคได้อย่างปลอดภัยนะครับและทางกรมปศุสัตว์เราก็มีมาตรการในการที่จะตรวจเช็คนะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ เนื้อเนี่ยขอให้ปรุงให้สุกอันดับแรกนะครับแล้วก็สินค้าที่มีความปลอดภัยเนี่ยกรมปศุสัตว์เรามีมาตรการในการแสดงสัญลักษณ์อยู่แล้ว เช่นปศุสัตว์โอเคนะครับถ้าท่านซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมเองการันตีได้ 100% กับเรื่องความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนครับ
วัคซีนชุดแรกชุดนี้ครับจะผ่านขั้นตอนของอย.แล้วก็จะฉีดให้กับโคกระบือชุดแรกประมาณวันไหนได้ครับ
ถ้ามันไม่ติดขัดอะไรนะครับทางเราได้ประสานทางอย.ไว้เรียบร้อยแล้วน่าจะ หลังจากที่พรุ่งนี้รับมอบเป็นทางการตรวจสอบเอกสารทุกอย่างแล้วเนี่ยเราสามารถกระจายได้เลยนะครับเพราะว่า แผนการกระจายเนี่ยให้ทางกรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการนะครับแล้วก็ท่านประพัฒน์ท่านรัฐมนตรีประพัฒน์ท่านได้ลงพื้นที่ไปดูในพื้นที่ของการระบาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นทั้งในส่วนของรายงานข่าวแล้วก็ภาพความเป็นจริงนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรรอนิดนะครับ ในส่วนของพื้นที่อื่นๆเนี่ยอีก 300,000 โดส เราจะกระจายไปอย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็จะเปิดช่องทางให้เอกชนเนี่ยสามารถนำเข้าได้ด้วยครับ
แล้วช่องทางเกษตรกรนะครับ จะแจ้งยังไงเกิดเขามีพื้นที่เขามีเป็นโรคหรือต้องสงสัยว่าเป็นโรค
คือตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่ของเราอยู่ทุกอำเภอทั่วประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นรายงานสถานการณ์ของโรคเนี่ย จะถูกส่งมาที่ส่วนกลางตลอดมีการประมวลกันตลอดนะครับตลอดเวลาว่าพื้นที่ไหนเริ่มมีการระบาดพื้นที่ไหนระบาดแล้วควบคุมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าเราให้ความร่วมมือกันอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายสัตว์ในช่วงเวลานี้เนี่ยเราสามารถที่จะสกัด lumpy skin อยู่นะครับภายในระยะเวลาไม่นานนี้ครับ
ครับท่านครับถ้าเราเคลื่อนย้ายเนื้อวัวจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งยังได้อยู่ไหมครับท่าน
ตอนนี้ยังห้ามอยู่ครับ ก็ผมถึงขอความร่วมมือนะครับว่าขอให้พ้นช่วงนี้ไปเหมือนกับลักษณะโควิดนะครับ เราห้ามการเคลื่อนย้ายหรือเรามีควอรันทีนอะไรต่างๆเนี่ยมันลักษณะเดียวกันนะมันเป็นเชื้อโรคที่สามารถแพร่แต่เพียงแต่ว่ามันไม่แพร่จากสัตว์ไปคนแต่มันจะแพร่จากสัตว์ไปสัตว์ โดยมี แมลงต่างๆเนี่ยเป็นพาหะนะครับเพราะฉะนั้นในมาตรการ การกำชับเจ้าหน้าที่ข้าราชการของเราในพื้นที่เนี่ยให้ดูแลพื้นที่อย่างเข้มงวดเนี่ยมันจะทำให้เรารับทราบข่าวสารแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการป้องกันได้การทำงานอย่างเข้มงวดนะครับอย่างทุ่มเทเนี่ยจะสามารถควบคุมโรคต่างๆได้นะครับเหมือนที่ผมบอกว่าไม่ใช่เฉพาะ lumpy skin อาจจะมีโรคอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นต้องเตรียมการล่วงหน้าครับ ขอบคุณครับ
พอบอกเป็นเลขกลมๆ
ยังตอบไม่ได้หรอกคือณวันนี้นะเรายังต้องมีการสั่งวัคซีนเนี่ยมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรายังไม่สามารถที่บอกว่าเราจะใช้งบเท่าไหร่ในการควบคุมเพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ของเราก็ลงไปดำเนินการอยู่แล้วนะครับก็มีอะไรขอให้ประสานทางปศุสัตว์อำเภอหรือเจ้าที่ของเรานะครับ ข้าราชการในกระทรวงเกษตรตรงไหนก็ได้ถ้าท่านมีความให้เข้าไปช่วยดูแลตรงนั้นเนี่ยนะครับเราทางกระทรวงเกษตรทางกรมปศุสัตว์เนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ด้านนายประภัสร์ โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการติดตามสถานการณ์ของโรคลัมปีสกินอย่างใกล้ชิดซึ่งปัจจุบันได้ข้อสรุปของโรคแล้วจึงขอรับรองว่าโรคดังกล่าวสามารถรักษาหายเนื้อทานได้และไม่ติดต่อถึงคนอย่างไรก็ตามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้วางมาตรการป้องกันกำจัดโรคลัมปีสกินขอให้เกษตรกรอย่าวิตกกังวลให้ติดตามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เป็นหลักโดยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จะลงพื้นที่เชิงรุกอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความเข้าใจแก่เกษตรกร ด้านนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับแผนการกระจายวัคซีนลัมปีสกินตลอดจนมาตรการชดเชยเยียวยาเกษตรกรขณะนี้คณะกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและควบคุมเตรียมการเผชิญเหตุโรคลัมปีสกินได้มีการวางแผนให้เรียบร้อยแล้วและจะสามารถดำเนินการได้ทันทีเมื่อได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจึงจะสามารถทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยของสัตว์ที่ได้รับวัคซีนคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานเมื่อทุกคนพร้อมกรมปศุสัตว์จะเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับโรคโคกระบือของเกษตรกรทันที